เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ คันนี้เป็น Nissan Sunny Neo ครับ ปี 2000 ราคาเพียง 55,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้รถสวยราคาไม่แพงครับ เครื่องดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้นะครับ เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ โช้คอย่างดีนะครับ เครื่องล่างดี เครื่องเสียงมีฟังนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดครับ ภายในเบาะผ้าสีครีมตัดกับแผงลายไม้สวยๆครับ สวยหรูสไตล์ VIP กันเลยทีเดียวนะครับคันนี้ 55,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจจริงๆก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ จะดูรถจะนัดทดลองขับก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ คันนี้พิกัดดูรถได้ที่ลำนารายณ์นะครับ แล้วก็ที่ปากเกร็ดนะครับ สนใจก็นัดหมายกับผู้ขายได้นะครับ ก่อนออกเดินทางมาดูรถก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับ สีสันเงางามรอบคันครับ Sunny Neo รีวิวดูกันรอบๆเรื่อยๆนะครับ ห้องเครื่องครับสภาพเดิมๆ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยซ่อมนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นิดๆนะครับ 210,000 เท่านั้นนะครับ เครื่องดีวิ่งไกลได้สบายนะครับ ยางปี 20 ครับ เอาไปใช้กันอีกยาวๆได้หลายปีนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านเบาะผ้าสภาพดี รถสวยๆครับพร้อมใช้ สนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ